สวัสดีครับ อธิวัตรกระถางปูนก็จะพามาปั้นกระถาง ที่ใช้เมล็ดข้าวเปลือก เป็นตัวลวดลายในวันนี้ สำหรับในการทำงานครั้งนี้ก็จะมีข้อผิดพลาดทั้ง การออกแบบ แล้วก็ผิดพลาดหลายอย่างก็จะได้แนะนำใน รายละเอียดในคลิปวิดีโอ ส่วนผสม จะใช้อัตราส่วนปูนซีเมนต์หนึ่งส่วนทรายหนึ่งส่วน เป็นหลัก สำหรับการเติมสีฝุ่นก็จะใช้สีฝุ่นสองช้อนโต๊ะ ต่อหนึ่งส่วน เพื่อจะเป็นมาตรฐานของตัวสีกระถาง จะได้มีความเท่ากันจะไม่มีความแตกต่างกันมาก และการผสม ในการผสมก็จะเติมน้ำทีละน้อยก่อน จะไม่รีบร้อนในการเติม ให้เหลวทีเดียว เนื่องจากเป็นการควบคุมได้ยาก เมื่อเราผสมได้ อัตราส่วนที่ดีแล้วเราก็จะ นำมาทำตัวฐานกระถาง สำหรับตัวฐานกระถางก็จะมีความหนาอยู่ที่สองเซน ที่ได้ทำไว้ ถ้าท่านใดทำ ก็ ให้อยู่ประมาณ หนึ่งถึงสอง เซนขึ้นไป เพื่อที่ตัวกระถางจะได้มีความแข็งแรง ในการเขย่าก็จะเขย่าให้ปูนซีเมนต์มีความเรียบและก็เสมอกันในส่วนตัวก้นกระถาง สำหรับการผสมปูนซีเมนต์ ที่เราจะเติมกับ ข้าวเปลือกลงไป เราก็จะผสมในอัตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่งเหมือนเดิม พร้อมกับ เติมข้าวเปลือกในสามส่วน ในการเติมเราควร ผสมทีละน้อยก่อนแล้วก็ดูปริมาณของ ความเหลวของเนื้อปูนซีเมนต์และความเข้มของเนื้อปูนซีเมนต์ เราก็จะควบคุมได้ง่าย การเติมน้ำครั้งแรกก็ให้มีความเหลว สักเล็กน้อยเนื่องจากตัวข้าวสารหรือเมล็ดข้าวสารมีความแห้ง สามารถที่จะดูดซึมน้ำ ออกจากเนื้อปูนซีเมนต์ได้ สำหรับเมล็ดข้าวสารซื้อมาก็อยู่ที่กิโลกรัมสิบห้าบาท ซื้อมาสามสิบบาทสองกิโลก็ยังเหลืออยู่ สามารถที่จะทำกระถางเล็กได้อีกใบหนึ่ง ในการผสมเราก็จะสังเกตได้ง่ายๆจากตัวเราเอง เนื่องจาก ในการทำแล้วจะสังเกตได้ง่าย การผสมของเนื้อปูนซีเมนต์กับเมล็ดข้าวเปลือก ก็จะมีความ หนืดสักเล็กน้อยจะไม่เหลวมากหรือหลุดออกจากเป็นเม็ดไม่เกาะติดกัน จากนั้นเราผสมได้เราก็จะทำการขึ้นรูป สำหรับ ปูนซีเมนต์ที่เราวางไว้นานก็จะเกิดการคายน้ำเราก็จะเทน้ำออกก่อน เพื่อป้องกันไม่ให้ ปูนซีเมนต์ โดนกับน้ำและจะเกิดความเหลว ในการขึ้นรูปเราก็จะปั้น ให้แบนก่อนในช่วงแรก อย่าเพิ่งให้มีความหนามากเนื่องจากเราจะกำหนด เพื่อที่จะโชว์ลวดลายของเม็ดข้าวสาร และการผสมครั้งนี้ก็เป็นปริมาณที่ เยอะพอสมควร เราก็จะปั้นในส่วนนั้นก่อนให้หมด แล้วค่อยมากำหนดความหนาทีหลัง เพื่อจะไม่เป็นการสิ้นเปลือง ของวัตถุที่เรา ได้นำมาทำ เมื่อเราขึ้นรูปในชั้นแรกและชั้นที่สองเสร็จ จากนั้นเราก็จะมากำหนดความหนาอยู่ที่ สองเซน หรือท่านใดอาจจะ ผสมไปเยอะก็สามารถที่จะ สองถึงสาม เซนก็ได้ เพื่อตัวกระถางจะได้มีความแข็งแรง และการตกแต่ง ของปูนซีเมนต์ที่ไหลลงมาเราก็จะนำปาด มาใส่กับขอบกระถาง เพื่อปรับระดับ เมื่อเราแต่งขอบเสร็จเราก็จะปล่อยให้ปูนซีเมนต์มีการเซ็ตตัวหรือแข็งตัว ประมาณ ยี่สิบ นาที หลังจาก ยี่สิบ นาทีเราก็จะมาตรวจเช็คดูว่าปูนซีเมนต์มีความแข็งแรง มากน้อยเพียงใด สามารถที่จะทำขั้นตอนต่อไปได้หรือไม่ สำหรับในช่วงนี้เราสามารถที่จะตกแต่งได้ ถ้าเกิดตรงไหนมีความหนาหรือความนูน ยุบตัวไม่เท่ากันเราก็สามารถที่จะตกแต่งหรือดัน ในตัวปูนซีเมนต์ขึ้นมาก็สามารถที่จะทำได้ง่าย ในการผสมทำขอบปูนซีเมนต์ผมก็จะผสม ปูนทรายอัตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่งแล้วก็เติมสีอยู่ในสามส่วนเพื่อที่จะให้ขอบ มีความแตกต่าง ในการผสมปูนซีเมนต์ทำขอบผมต้องการที่อยากให้ ปูนซีเมนต์เป็นเม็ด จึงต้องเติมน้ำทีละน้อยเพื่อที่จะ มาให้ปูนซีเมนต์เหลว หรือมีความนิ่ม ในการปั้นขึ้นรูป แต่เนื่องจากเราต้องมา ฉาบตัวภายในของ ตัวกระถางก่อน ก็จะมีข้อดีของ ปูนซีเมนต์เม็ด คือไม่ให้ ไม่ทำให้ตัวกระถางนิ่ม เกิด การไหลตัวลงมา เนื่องจากปูนซีเมนต์เรา ผสมน้ำน้อยแล้วก็ การควบคุม ความหนาหรือการฉาบเรียบก็ยังทำได้ง่าย เมื่อใช้แปรงปัดให้เนื้อปูนซีเมนต์มีความเรียบเนียน จากนั้นก็จะเติมทราย เข้าไปเพื่อที่จะพยุงตัวแล้วก็ ตัวทรายแห้งก็จะไปดูดเอาน้ำออกจากปูนซีเมนต์ เพื่อป้องกันปูนซีเมนต์มีความเหลว แล้วก็ทรายก็จะทำให้ตัวซีเมนต์ มีมีการแห้งเร็ว สำหรับในการขึ้นรูปครั้งนี้ก็มีการผิดพลาด ของ ปูนซีเมนต์เม็ด เนื่องจากทิ้งไว้นานและเกิดการแข็งตัวเป็นบางส่วน เลย ทำให้ควบคุม ในการขึ้นขอบได้ยาก จึงจำเป็นต้อง อัด ด้วยความแรง เลยทำให้ดูกระถาง ไม่มีลวดลายแล้วก็ไม่ค่อยสวยงาม สำหรับในการทำขอบเราก็สามารถที่จะใช้มือฝ่ามือประคองด้านใน แล้วก็ อัดเนื้อปูนซีเมนต์ให้สูงกว่าขอบพลาสติกเล็กน้อย เพื่อที่จะทำการตกแต่งได้ง่าย ก่อนเราจะเติมทรายเข้าไปเราก็จะปัด ในช่วงรอยต่อ ให้เป็นรอยต่อเรียบเสมอกัน หลังจากเราขึ้นรูปได้เราก็จะ นำมีดคัตเตอร์มาปาดให้เสมอกับขอบพลาสติก เพื่อที่จะตกแต่งปากขอบกระถาง ได้อย่างง่าย แล้วก็ทำให้ตัวปากกระถางมีความสม่ำเสมอกัน ในการใช้ฝ่ามือลูบเนื้อปูนซีเมนต์เบาๆปูนซีเมนต์ก็จะเกิดความเรียบเนียน ของตัวปากกระถาง ให้เราได้ง่าย ไม่จำเป็นต้องกดแรง เนื่องจากปูนซีเมนต์ยังไม่แข็งตัวมาก สำหรับท่านใดที่จะทำในการขึ้นรูปแบบนี้ ไม่จำเป็นต้องขึ้นทราย หรือนำทรายมาใส่ก็ได้ เนื่องจาก ของผม กะตั้งใจว่าจะ คว่ำหน้าตัวกระถางเลยจำเป็นต้อง ใส่ทรายเข้าไปเพื่อที่จะ คว่ำหน้ากระถางลงแล้วก็ถอดแบบออก เพื่อที่จะใช้ฟองน้ำในการเช็ดเอาลวดลายของเม็ดข้าวสารออกมาให้ได้อย่างเต็มที่ แต่ในการทำจริงๆแล้ว ไม่สามารถที่จะคว่ำได้เนื่องจากทรายมีจำนวนมากแล้วก็มีน้ำหนัก เลย ไม่สามารถที่จะ คว่ำหน้าได้ก็จึงจำเป็นต้องเอาทรายออกพร้อมกับ ปล่อยทิ้งไว้หนึ่งคืน แล้วก็รีบมา ถอดแบบออก เพื่อที่จะขูดเอาตัวลวดลาย ของ เม็ดข้าวสาร หรือขูดเนื้อปูนซีเมนต์ออกจากเม็ดข้าวสาร เพื่อที่จะดึงหน้าของ ตัวข้าวเปลือกให้มีความสวยงาม สำหรับความผิดพลาดอีกครั้งก็คือตั้งใจอยากจะทำเป็นกระถางบัว หรือกระถางที่ใส่น้ำ แต่พอดีเรามาทำด้านในตัวแบบพลาสติก และความหนาของตัวกระถาง เข้ามาด้านในมากทำให้กระถางดูเหมือนเล็ก จึงจำเป็นต้องเปลี่ยนแบบเป็น ตัวกระถาง ที่จะนำมาปลูกต้นไม้แทน เราก็สามารถที่จะเจาะรูได้ง่ายเนื่องจากปูนซีเมนต์ ยังไม่แห้งหรือแข็งตัวมาก หลังจากการตกแต่งเสร็จก็จะปล่อยไว้หนึ่งคืนหรือแปดชั่วโมง ผมก็รีบตื่นขึ้นมาเพื่อที่จะ รีบแกะดึงลวดลายในการขัด ของ ปูนซีเมนต์ที่ติดกับ เม็ดข้าวเปลือก สำหรับกระถางที่เราปล่อยไว้ เป็นเวลาแปดชั่วโมง ก็จะมีการแข็งตัว พอสมควร แต่ก็ยังไม่ถึงกับแข็ง ถึงขั้นขัดไม่ได้ ในการถอดแบบผมก็จะใช้ไดร์เป่าลมร้อนในการถอดแบบ ก็จะถอดออกได้ง่าย ง่ายกว่าการต้มน้ำร้อนมาเทราด เมื่อทำการแกะแบบออกเสร็จเราก็จะรีบขัด ตัวหน้าปูนซีเมนต์ออกเพื่อที่จะดึงลวดลายเม็ดข้าวเปลือกโดยการใช้แปรงลวด ตอนแรกใช้แปรงเล็กก็ ขัดไม่ค่อยออก เนื่องจากเราใช้ปูนซีเมนต์ปอร์ตแลนด์ ปูนชนิดนี้จะมีความแข็งและก็แห้งเร็ว จึงจำเป็นต้องใช้แปรงลวดขนาดใหญ่ แต่ก็ขูดเบาๆเพื่อที่จะป้องกันไม่ให้เม็ดข้าวเปลือกหลุดออกมา สำหรับในการขัด ไม่ค่อยมีเวลาในการขัดมากเนื่องจากจะต้องไปทำงานช่วงเช้า ก็เลย ขัดได้เป็นบางส่วน เมื่อเราทำการขัดเอาเนื้อปูนซีเมนต์ออกจาก เมล็ดข้าวเปลือก เราก็จะมาแต่งขอบด้วยกระดาษทราย เพื่อที่จะลบ ความคมของ ตัวปูนซีเมนต์ หลังจากขัดแล้วก็แต่งเสร็จ ก่อนจะไปทำงานก็จะปล่อยทิ้งไว้จนเย็น แล้วก็มาขัดใหม่ ไม่สามารถที่จะขัดเนื้อปูนซีเมนต์ออกจากเม็ดข้าวเปลือกได้อีกแล้วก็จึงจำเป็นต้อง ทาสีเคลือบเงา ส่วนน้ำหนักกระถางที่ทำเสร็จแล้วก็จะมีน้ำหนักเบา ไม่ถือว่าหนักมาก เพราะเป็นกระถางขนาดกลาง สำหรับสีที่ใช้ในการเคลือบก็จะใช้สี ที โอ เอ ร้อยในการเคลือบเงา สำหรับคลิปวิดีโอนี้ถ้ามีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำงาน ในคลิปต่อไป เพื่อที่จะสรรหาอุปกรณ์และวัสดุต่างๆมาทำเป็นตัวอย่างให้ท่านได้ ดู เพื่อท่านใด จะนำไปต่อยอดในการทำ หลังจากเราทาสีเสร็จเราก็จะปล่อยสีแห้งประมาณสิบนาที ก็จะพร้อมทำการปลูกต้นไม้ได้เลย ไม่ต้องรอ เป็นเวลานานเนื่องจากสีมีการ แห้งตัวเร็ว เวลาสีแห้งก็จะเป็นฟิล์มเกาะติดกับตัวกระถาง ก็จะเกิดความเงาและความแข็งแรงของเมล็ดข้าวเปลือก เพื่อที่จะเป็นกาวยึดติดกัน สำหรับการทำกระถาง เกี่ยวกับเมล็ดข้าวเปลือก ในครั้งต่อไปก็จะเป็นประสบการณ์ในครั้งนี้ แล้วก็การดึงลวดลายยังไง ก็คอยติดตามรับชม ในการทำครั้งต่อไป ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม ขอบคุณครับ